มันต้องไปถามแหล่งที่มานะไปเอาข้อมูลมาจากไหนยังไงนะ
ข่าวเป็นกระแส ให้มีคนสนใจกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับกรณีของนายกอบจ.สงขลาว่าที่ร้อยตรีไพเจนมากสุวรรณ ซึ่งหลายๆท่านคงจะได้รับข้อความผ่านระบบไลน์นะครับที่มีการส่ง กันไปเยอะมากนะครับว่า นายกอบจ.สงขลาโดนใบแดงนะครับจากกกต.สงขลานะครับกรณีดังกล่าวนะครับเราได้มีการตรวจสอบถามกับนายกไพเจนนะครับถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงซึ่งนายกก็บอกว่าได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วก็เห็นอยู่ไม่ได้วิตกอะไรนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องของการดิสเครดิตทางการเมืองนะครับเราไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้จากนายกไพเจนมากสุวรรณกันครับ มันมีในโซเชียลมีเดีย เรื่องของบอกว่านายกอบจ.สงขลาถูกใบแดงจากกกต.จังหวัดตอนนี้นายกคงเห็นประเด็นนี้ใช่ไหมครับ
ก็ตรงนี้ก็ยังไม่เขายังไม่ได้สรุปกันว่าจะอะไรนะมันอยู่ในกระบวนการอยู่ครับ
กระทบต่อการบริหารงานไหมครับ
แต่การบริหารงานก็ไม่ได้กระทบนะผมก็ตรงนี้เราก็เดินหน้าทำงานเต็มที่อยู่แล้วตามเพราะว่าตอนนี้กกต.ก็รับรองเราอยู่ใช่ไหมรับรองเราอยู่แต่ว่าประเด็นที่ถูกร้องเรียนผมว่าดูแล้วประเด็นตรงนี้มันไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นนะอยู่แล้วแต่ผมก็เห็นสำนวนที่ทางฝ่ายกกต.สงขลาสรุปขึ้นไปว่าเป็นยังไงนะแต่
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนตัวเองเชื่อมั่นว่าตรงเนี้ยเราไม่ได้กระทำผิด ไอ้พระราชบัญญัติการเลือกตั้งอะไรเลย
กกต.สงขลาได้เชิญไปให้การหรือไปชี้แจงยังไงบ้างครับ
ก็เชิญไปให้การไปชี้แจงเราก็ให้การชี้แจงไปครบถ้วนหมดแล้วทุกประเด็นนะ
ครับ
เรา ทุกอย่างที่เราดำเนินการที่เราทำไปในช่วงเลือกตั้งหรือก่อนเลือกตั้งเราไม่ได้ทำผิดพรบการเลือกตั้งนะครับ
อันนี้เราชี้แจงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก่อนรับรองก่อนรับรอง
แล้วหลังจากที่เราเข้ามาทำงานแล้วกกต.ยังมีติดต่อมาให้ไปชี้แจงเพิ่มเติมอีกไหมครับ
หลังจากเข้าทำงานแล้วจะไม่มีนะผมเข้ามาทำงานตั้งแต่เดือน1 มีนา3 เดือนเองประมาณ3 เดือนนิดหน่อยมีนาเมษาพฤษภา3
ครับ ทำไมอยู่ๆมันถึงมีข่าวนี้เกิดขึ้นล่ะครับ
ไอ้นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันมันต้องไปถามแหล่งที่มานะไปเอาข้อมูลมาจากไหนยังไงนะผมก็เห็นในที่ส่งกันไลน์ก็มีอดีตสวอยู่ท่านหนึ่งที่อ้างชื่อท่านรัฐมนตรีถาวรว่าทางอบจ.สงขลาโดนใบแดงนะเพราะท่านผมก็ได้ไปถามท่านถาวรท่านว่าแกไม่ได้คุยอะไรเลยโทรไปถามท่านถาวรเมื่อวานผมก็คุยกับท่านถาวรอยู่ท่านบอกท่านไม่ได้
และตัวท่านนายกตกใจไหมครับกับข่าวนี้ที่ผ่านออนไลน์
ผมไม่ได้ตกใจเพราะข่าวนี้มันมีมาสักก่อนนี้สัก1 เดือนก็มีมาครั้งหนึ่งแล้ว
คิดว่าหรือว่ามันเป็นฝ่ายตรงข้ามเจตนาที่จะสร้างกระแสหรือทำให้นายกเสียหายไหมครับ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการเมืองนะที่จะดิสเครดิตได้ก็พยายามดิสเครดิตแต่เราก็ไม่ไปตามเกมที่เขาว่าเราก็ทำงานไปตามหน้าที่
ครับ
แล้วก็
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของกกต.ที่จะนั่นแต่เรายืนยันว่าเราตัวนี้เราไม่ได้ทำผิดอะไรครับ
ครับ ครับ